เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะ สมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการ ท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมจะอภิปรายผมจะพยายามไม่ให้ซ้ำซ้อนกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้สงวนเอาไว้ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับอื่นๆด้วย เช่นในเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ควรจะใส่เข้าไป รวมถึงวันที่คิดว่าในยุคสมัยนี้นะครับเราไม่ควรจะอ้างอิงตัวเลข ที่ เคยใช้ในการร่างรัฐธรรมนูญเมื่อตอนปี 40 ซึ่งผมคิดว่ามันน้อยกว่านั้นได้อีกนะครับคือ 180 วัน ประเด็นที่ผมอยากจะอภิปรายนะครับเพื่อ ให้เห็นถึง ความสำคัญที่ผมมีความจำเป็นต้องตัด บางวรรคออกไป นั่นก็คือวรรคที่เขียนว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 1บททั่วไปและหมวด 2 พระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจะกระทำไม่ได้ กรณีที่รัฐสภาวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญมีลักษณะตามวรรค 5 ให้ร่างรัฐธรรมนูญเป็นอันตกไป ซึ่งผมเห็นควรว่าในส่วนนี้ควรที่จะมีการถูกตัดออกไป ท่านประธานครับเหตุผลที่ผม เห็นดังกล่าวนะครับผมมีด้วยกัน2ข้อครับ ข้อที่1ครับเนื่องจากการแก้รัฐธรรมนูญนั้นอยู่ภายใต้ มาตรา 255 ซึ่งรัฐธรรมนูญ 255 นะครับได้กำหนดว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นจะต้องอยู่ภายใต้บังคับของมาตรานี้ ดังนั้นประเภทที่เราจะมีความกังวลว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การล้มล้างสถาบันนะครับเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการปกครองจะไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้ว ในทางกลับกันครับการกำหนด ห้ามแบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาทันทีคือประชาชนสงสัยครับว่าทำไมถึงต้องห้าม เพราะในอดีตก็มีการแก้ไขมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะ ต่อกาลสมัยที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างล่าสุดนะครับก็มีการแก้ไขนะครับเมื่อ ปี 2500 ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือปี 2560 ที่มีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่ผ่านประชามติซึ่งในที่สุดนะครับก็มาเป็นรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ซึ่งในเหตุการณ์วันนั้นนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงจากข่าวนะครับโดยท่านวิษณุนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี ได้มีการอ้างถึงครับว่าในหลวงมีพระราชกระแสรับสั่งให้มีการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชามติ ใน 3-4 มาตรา จึงต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อให้นำร่างรัฐธรรมนูญที่นำทูลเกล้าถวายไปแล้วนำกลับมาแก้ไขและนำกลับขึ้นทูลเกล้าถวายไปอีกครั้ง โดยมาตราที่จะมีการแก้ไขอยู่ในหมวดพระมหากษัตริย์ทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าการแก้ไขหมวด1หมวด2เนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆนึกจะทำก็ทำนะครับเป็นเรื่องที่ทำกันมาโดยตลอดครับ แต่ที่ผ่านมาเราพูดราวกับว่า ทั้งสองหมวดนี้เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำไม่มีปกติประเพณีที่ทำกันมาซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ ในอดีตนะครับ เวลามีการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญมันก็กระทบกระเทือนนะครับต่อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหมือนกัน ก็ทำกันได้นี่ครับ แล้วเพราะเหตุใดนะครับในการที่จะมีการตั้งสสร เราถึงไม่ให้สสรนะครับเขาทำรัฐธรรมนูญเนี่ยตามที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมกับกาลสมัย เราไปบอกว่าหมวดนี้ห้ามยุ่งหมวดนี้ห้ามแตะมาตรานี้ห้ามแตะ ถามว่าทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือครับ ยิ่งเราห้าม ยิ่งเป็นผลเสีย ยิ่งเราทำราวกับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พูดไม่ได้เลย ยิ่งไม่เป็นผลดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ไปห้ามสสร แตะต้องหมวด1หมวด2นอกจากนั้นครับเหตุผลที่2ครับ ผมต้องเรียนกับท่านประธานอย่างนี้ว่า ในการตั้งสสรเนี่ยเรากำลังจะให้มีคณะชุดหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เวลาเราให้สสรไปทำเนี่ยอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีอยู่ที่สสรด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับสภาแห่งนี้ก็จะมีอำนาจยังคงมีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ สิ่งที่มันลักลั่นคืออะไรรู้ไหมครับสสรห้ามแตะหมวด1หมวด2แต่สภาแห่งนี้ถ้าเราดูรัฐธรรมนูญดีๆนะครับเรายังแก้หมวด1หมวด2ได้ ตกลง ไม่ตลกเหรอครับ เราบอกว่าสสรมีหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ห้ามแตะหมวด1หมวด2เรานะครับซึ่งโดยบทบาทและความเหมาะสมเนี่ยควรจะแก้เป็นรายมาตราเนี่ยแต่เรายังแก้หมวด1หมวด2ได้เพียงแต่ว่ากำหนดเงื่อนไขว่าให้ไปลงประชามติ นี่คือความเหมาะสมเหรอครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมตั้งคำถามก็คือว่าการกำหนดเอาไว้ไม่ให้สสรแก้ไขหมวด1หมวด2ได้เนี่ย มันจึงเป็นความประหลาดครับ ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้หมายความว่าสสรจะต้อง จัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาสาระของหมวด1หมวด2เนี่ยแตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่ใช่ แต่ที่ผมกำลังพูดเนี่ยผมกำลังพูดถึงความสมเหตุสมผล และผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะจากซีกรัฐบาลรวมถึงสวเนี่ย ท่านจะเป็นปัญหาอะไรกับเรื่องนี้กันขนาดนี้ ท่านรู้สึกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่เหนือการเมืองแต่ท่านก็ทำให้กระบวนการแบบนี้ราวกับดึงสถาบันพระ
ท่านประธานครับ
ครับ
มหากษัตริย์มาอยู่
ท่านประธานครับ
กระบวนการในการพูดคุยเรื่องการเมืองตลอดเวลา
ข อคุณรองสมันหยุดก่อนครับมีผู้ประท้วง เชิญครับ
จริงๆอีก40วินาทีก็จะจบแล้วนะครับท่านประธาน
ท่านประธานครับกิติศักดิ์รัตนวราหะ
เดี๋ยว
สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับขอท้วงผู้ อภิปราย ตามข้อบังคับ 45 มากเกินไปแล้ว พอแล้วนะ แต่สถาบันพระมหากษัตริย์
ผม
จนกระทั่งเลือกตั้ง แพ้ทุกคราว
แพ้วินิจผม วินิจฉัยได้แล้วนะครับเอาเฉพาะเรื่องแต่สถาบันพระมหากษัตริย์
พอเถอะนะ ถ้าอยากจะ
ท่านกิติศักดิ์ครับอย่าไปประเด็นอื่น
ทำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไปหาเสียงตอนหาเสียง จบไหม
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน
ยังไม่ต้องประท้วงผมยังไม่ได้วินิจฉัยเดี๋ยวก่อนครับท่านรังสิมันต์
เพราะว่า ท่านปล่อยให้
เดี๋ยว
ผู้ประท้วงเขาอภิปรายครับไม่ใช่ประท้วงดูข้อบังคับไม่มีเข้าองค์ประกอบข้อบังคับเลยครับ
เขากำลังพูดครับท่านก็แทรกขึ้นมาผมยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับเมื่อกี้นี้ผมห้ามไปแล้วให้พูดเฉพาะเรื่องของท่านรังสิมันต์นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไป
ท่านประธานครับขออนุญาต
ท่านเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้วินิจฉัยจบขอนั่งลงก่อนครับ
ประท้วงตามข้อ 45 วรรค 2 ครับท่านประธานครับ
ท่านกิติศักดิ์ขอนั่งลงก่อน
เข้าครับ
ขอท่านนั่งลงก่อนครับ มันจบแล้วนะครับคือผมเพียงแต่ว่าเตือนท่านว่า ท่านประท้วงเมื่อกี้เนี่ยก็ให้ระมัดระวังให้ท่านรังสิมันต์ โรมระมัดระวังพอแล้ว อย่าไปวิจารณ์เขาเรื่องอื่นนะครับ ส่วนท่านรังสิมันต์โรมก็ เห็นแล้วว่าผมก็ท้วง ท่านกิติศักดิ์แล้วนะครับแล้วท่านก็ใกล้จะจบแล้วผมก็อยากให้ท่านจบนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับ เรียนท่านประธาน ผมยืนยันอีกครั้งครับว่า ในการที่สสร.จะมีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐสภาแห่งนี้ ถ้าเป็นรัฐสภา ที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง ถ้าท่านรู้สึกว่า ถึงแม้ในทางปฏิบัติท่านไม่ได้มาจากประชาชนแต่ท่านกำลังทำหน้าที่เพื่อประชาชน อย่าล็อกสสร.อย่าบีบคอสสร.ให้เชื่อเหมือนพวกท่าน ปล่อยให้พวกเขาได้ทำหน้าที่อย่างอิสระ ปล่อยให้พวกเขาได้พิจารณาถึงกาลสมัยถึงความเหมาะสม แล้วผมคิดว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญที่ดีกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านยังทำในแบบที่เป็นอยู่ คือล็อกบางหมวดบางมาตราไม่ให้สสรไปแตะต้องหรือปรับปรุงได้ ผมเชื่อว่าเราจะไม่ได้รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดครับขอบคุณครับท่านประธาน